อุ้ยปลาคอไง โอ้โห นี่เขียดครับ ไม้น้ำแกงมันขึ้นครับพี่น้องหักครึ่งเลย ปักเสียบไปเฮากับค่อยดิ มันเติบมันเติบ นี่ครับ สวัสดีครับผมครับคืนนี้มาพอกันอีกแล้วครับพี่น้อง คืนนี้สิพาไปล่าเบ็ดยามเบ็ดครับพอดี พันต่อมพันทิมแล้วปักเบ็ดไว้แล้วพันต่อมก็สิมาหาเลาะยิ่งหนูครับพอดีน้ำแกงมันขึ้นครับปักเบ็ด ก็ได้เหยื่อเขียดมา ครับเหยื่อเขียดแล้วก็ เป็นเหยื่อเสียเดือนครับเบ็ดเมื่อนี้พันทิมปักไปจากหลังพันต่อม
บ่รู้เลยครับ
30 ถึง 50บ่
ประมาณ30หลังครับ
นี่ครับเหยื่อเสียเดือน เดี๋ยวไปลุ่นไปละยามเบ็ดน้ำกัน ครับว่าสิมีตัวบ่ครับนี่พันต่อมก็มานำครับพันต่อมครับผม ครับ
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวลุ้นกันว่าคืนนี้สิมีตัวบ่ครับเพราะว่าน้ำแกงมันขึ้นเนี่ยผมใส่ให้น้องใส่ น้ำปลาเขาคือเก่าครับพอดีเลิกงานมาพอดีครับพี่น้องเดี๋ยวไปลุ้นกันไปครับผม สิมันมัน ครับนี่ก็เป็นเนื้อเสือเดือนครับพี่น้อง เสือเดือนดำครับมันเน่าไหลหักครึ่งเลย ก็พอดีเลิกงานมาพอดีครับพี่น้อง ก็พันทีม ปักเสียบไว้เฮาก็มาละมายามเบิ่ง ครับ นี่ครับไม้ให้หน้าปลาเขาครับพี่น้อง ไปย้อนลงไป ครับ อันนี้มันดึกก็ประมาณ3 ทุ่มแล้วครับ3 ทุ่มเลิกงานมา2 ทุ่มครึ่ง มาฮอดบ้าน ครับ ครับเดี๋ยวลุ้นน้ำกันยามหลังต่อไปต่อครับ สิมันบ่มันขึ้นนี่ เบิ่งหลังหนาครับพี่น้อง โกงเลยครับ นี่ครับ ขั้นเบ็ดครับ โอ้งูกินปลาไหล ปลาไหลถือเบ็ดงูกินปลาไหลครับพี่น้องนี่เห็นมั้ย นี่ โอ้ งูไล่ครับงูไล่บ่ฟันเขาเป็นงูไล่ครับ พี่น้องครับ นี่ครับเหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นแล้วหลังแรกก็พอเลย นี่ครับ ถอดเบ็ดก่อน โอ้ยครับ หลุดแล้วครับนี่ปลาไหล ครับเพิ่นสิกินทั้งเบ็ดทั้งดวงเบ็ดจังไหนเนาะครับนี่ครับ โอ้มันครับ ได้การครับ ปลาไหลก็ถึงแล้วหลังแรกเลยครับพี่น้อง ยามหลังต่อไปครับผม ไปครับยามหลังต่อไปครับพี่น้อง ปลดปลาเสร็จแล้วปลาไหล งูกินปลาไหลนี่ดิ้นแล้วนี่ ไปยังหลังนี่ครับ อุ้ยปลาไหม ปลาหมอครับปลาหมอครับพี่น้อง ดิ้นเบาๆนี่หนึ่งโตครับ บ้า ได้การได้การครับขึ้นนี่ ดึงหลังครับเหยื่อไส้เดือนครับพี่น้องเดี๋ยวดึกมากผมสิได้เสียบเหยื่อเขียดครับ นี่ครับ ไปครับ ไปครับปลดปลาไหล ปลดปลาเข็งเรียบร้อยแล้วปลาไหลก็ได้นี่หลังนี้ครับพี่น้อง ผมว่ามันติงอยู่เลย ปลายปลาเขาไป นี่ เนี่ย หลุนน้ำมันไปยัง ปลาเข็งอีกแล้วพี่น้องโอ้ยปลาเข็งปลาเข็งปลาหมอปลาหมอ เข็งโตครับ หลังนี้ล่ะ หลังนี้ยังคือเก่าครับ ครับรุ่นหลังต่อไปครับหมานหมานหมานครับโอ้ลมมาอีกแล้วฝนสิตกบ่เนาะคืนนี้ครับพี่น้อง ครับนี่ข้างหน้าพี่น้อง ยุบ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 อยู่ครับ ไปยังอุ้ยคอ ปลาคอปลาคอพี่น้อง โอ้โห ได้รุ่นได้รุ่นได้รุ่นโอ้โห นี่ครับนี่ครับ เอ้ย ในการครับอีกตัวหนึ่งครับพี่น้องโอ้เจ๋วเจ๋ว สุดยอดสุดยอดหมันครับ ครับเดี๋ยวรุ่นหลังต่อไปต่อครับพี่น้อง ครับพี่น้องก็ ที่ว่าไม้ที่ว่าพันทิมพันต้อมเสียบไว้นี่ครับมันก็พอได้ปนครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิย้ายไม้กู้เบ็ดมาแล้ว ย้ายไม้ครับพี่น้อง จับเขียดมาได้ประมาณ20 ถึง 30 ตัวครับ ผมจะไปเสียบ ขึ้นนี่ ประมาณตี 4ครับเดี๋ยวมาเบิ่งกันเดี๋ยวผมสิย้ายไม้ไปไอ้ ให้น้ำแกงมันขึ้นมาครับพี่น้องลองเบิ่งครับ ครับกู้เบ็ดมาแล้วครับเดี๋ยวต่อกันเลยต่อคลิปกันเลยครับเดี๋ยวลุ้นกันครับมื้อเช้าประมาณตี 4ตี 5เนี่ยผมลงมายามกันครับเดี๋ยวไปเบิ่งวิธีทำครับ ไปครับพี่น้องนี่ อันนี้ก็พอได้ปนครับ ไม้นี่ก็พอได้ปนเดี๋ยวผมสิย้ายไม้ครับพี่น้อง หาลุ้นกันครับ สิมันบ่ไปครับ ครับผมพี่น้องก็มาหอดไม้แล้วครับผมสิเสียบไอ้ เหยื่อร้อยเลยครับเหยื่อเขียดครับ ไม้น้ำแกงมันขึ้นครับพี่น้องมาจาก เหยื่อเสเดือนให้หน้าปลาเขาครับ เดี๋ยวมาเสียบ ไม้ น้ำแกงครับพี่น้อง ถารุ่นมื้อเช้าเลยครับผมประมาณตี 4ตี 5ครับ เพราะว่ามีตัวแท้ๆครับ ตัวใหญ่บ่คัดใส่ครับพี่น้อง ครับ ลุ้นนำกันครับ คืนนี้ก็ประมาณ 5 ทุ่มแล้วพี่น้อง นี่ครับเบ็ดที่ได้มา ก็เหยื่อเขียดก็ประมาณ 30 ตัวครับพี่น้อง เดี๋ยวลุ้นกันครับ ประมาณตี 4 ตี 5 ไปครับ หมายน้ำแก่งมันขึ้นครับพี่น้อง อาจสิบ่เห็นเด้อยามคืนครับ คันหน้าพี่น้อง คันหน้าครับ เบิ่งกันครับพี่น้อง อุ้ย ปลาค่อครับพี่น้อง เหยื่อเขียดได้ผลครับคืนนี้ครับผม สลับเหยื่อ จากเหยื่อไส้เดือนมา อุ้ย ขาวจนพูนเลยครับ เดี๋ยวผมเอาแนวตักก่อนครับ โอ้ย ในการครับ เดี๋ยวดังตองมานำครับ ดังตองครับพี่น้อง นี่ อุ้ย ปลาค่อไง โอ้โห โอ้โห หลุด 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 นี่ ไหนพี่น้อง เหยื่อเขียด ในการ ในการ นี่ครับ ใส่สวยๆ เลย อุ้ย เหยื่อเขียดได้ผลครับ สลับเหยื่อครับ จากเหยื่อไส้เดือนมาเหยื่อเขียดครับ ฝนย่อยแล้วพี่น้อง ครับ ผู้เดียวกันในการนะพี่น้อง ครับ เห็นตัวปลานะครับผม นี่ ใส่สวยๆ เลยครับ โอ้ เดียวกันในการครับ เหยื่อหล่อนสองสามหลังครับพี่น้อง ครับ ครับ เดี๋ยวยามหลังต่อไปต่อครับ ในการ ในการครับ ดีเอาดังตองมานำครับ นี่ ครับ ใส่เหยื่อเขียดครับ ไปครับ ลุ้นหลังต่อไปครับ ครับ พรานทีมเข้ามานำครับพี่น้อง ให้เพิ่นมาเสียบเหยื่อครับ เดี๋ยวลุ้นหลังต่อไปครับ โอ้ มัน มัน มันครับ พรานทีม เพิ่นไปเสียบเหยื่อไส้เดือนครับ อยู่ไฮ่นาป่าเขาบ่มันครับ ปานใดก็มันบ่พอได้แกงครับพี่น้อง ก็เลยเอาลงมาเสียบหมายน้ำแก่งครับ พรานต้อมก็ไต่หนูอยู่ครับพี่น้อง ไต่หนูไต่กบ เอาดีๆ เด้อ <laughs> หลุดดิ หลุดมือดิ ครับ ครับ ปั๊บ เรียบร้อยครับ ครับ เดี๋ยวลุ้นหลังต่อไปต่อครับพี่น้อง เดี๋ยวผมคืนนี้ทีมงานก็คือเก่าครับ พรานต้อม พรานทีมครับ เหยื่อเขียดครับ มันหลุดสองสามหลังพี่น้อง เหยื่อเขียดนี่ครับ ไปครับ ลุ้นหลังต่อไปครับ ครับพี่น้อง หลังหน้าอีกคันหนึ่งครับ จมเลยครับ อีหยังครับ เบิ่งครับ ลักษณะคันเบ็ดครับ อุ้ยครับบักหลายครับบักหลายครับพี่น้อง บักหลายเฮ้ยบักหลายครับ คันจมเลยพี่น้องนี่ บักหลายคือว่างูครับพี่น้อง นี่ อุ้ย สัตว์ใหญ่เขียด เมียบจริงๆเลยพันทิม <laughs> ครับ โอ้ยเสียบเนี่ยคนสิแจ้งครับพี่น้อง เบิดกันเบิดกันเดี๋ยวพันทิมเสียบเนี่ยครับพี่น้องโอ้นึกว่าปลาคอใหญ่พี่น้องเมียบเลย ครับเดี๋ยวรุ่นหลังต่อไปครับ ครับพี่น้องครับก็ยามเมื่อกี้หลังถึงงูครับมาเบิ่งคันนี้ คันนี้คือเป็นโกงๆยังไงครับพี่น้อง โอ้คันแท้สูง ถือปลาบ่ครับมันก็บ่ติงบ่ตาบบ่หยังคือมันหลุดแล้วโอ้โอ้ โอ้ยมันพันกอเข่าหลุดเลยครับพี่น้อง โอ้ยเสียดายเสียดาย นี่ครับ นี่เขียดไหมพันกอเข่าหลุดเลยครับ พานสวบหลุดครับพี่น้อง รุ่นหลังต่อไปครับรุ่นหลังต่อไป ครับมาลุ้นกันนะครับอีกหนึ่งหลังครับพี่น้อง พานทีมว่าอีกหลังหนึ่งเมียบเลยฝนน้อยอีกแล้วโอ้นึกว่าสิบ่ตกครับ คนสีแจ้งนี่ครับเสทางไหน พานทีม ฮะ นี่แม่นแม่น มันจมลงว้าวปลาเขามันกระจาย ปลางู เฮ้ยปลาคอเฮ้ยเห็นแต่ตัวปลาอีนี่พี่น้อง นี่ครับ นี่นี่นี่ นี่ครับนี่ครับคันเบ็ด ตัวปลาอีนี่มาถือกล้องดู เร็วๆ ว่าเห็นตัวปลาเคยอยู่กินนี่ถือกล้องไว้ถือไว้ อย่าสั่นอย่าสั่น กล้องมันสั่น มันตัวปลาเลยพี่น้อง ไปเดี๋ยวปลา ถอดก่อน กินแล้ว นี่ปลาคอยดิ นี่ ตัวนู้นใส่เดียวกันเลยนี่ปลางามครับพี่น้องเห็นไหม ครับ นี่คันนี้คันรู้น้ำเกินเนอะ ครับ หนังตรงมากเลยผมผิดหวังครับพี่น้อง เนี่ยเกียรติคนที่แจ้งคนที่แจ้งครับ ไป สัมภาระหลายครับพี่น้อง สัมภาระหลาย พี่ พอได้ปนพอได้ปน หมันแล้วครับยังเขียดสองตัวเลย ตัวสำคัญเลยครับผม นางตองมาผิดหวังฝนย่อยครับพี่น้องฝนย่อย น้ำแกงขึ้นนะโอ้สุดยอดสุดยอด โอ้เกือบขาดเลย เกือบรุดเบ็ดเบอร์15ครับเนี่ยเขียดสองตัวแล้วพี่น้อง เนี่ยเสียเดือนกันเลยเพราะปนนะครับ ต่อกันเลยคลิปต่อคลิปเลยครับผม มัน ไม่จั่ว เขียดจะใช่นี่
ในฝูง
เขียดอยู่ในปูอ่ะ เขียดในปูมา ครับเขียดพี่น้อง หาอยู่หากินที่เก่าเด้อพี่น้องฝนย่อยแล้วครับผม นี่นะมันเสาย่ำไหนฝนตกย่ำนั้นตัวครับใกล้สิแจ้ง เสียบไปเลยครับเนี่ยเขียดนี่เลือกคัดไส้คัดไส้ครับ มันคือจังเนี่ยเสียเดือน เสียเดือนมันหลายไส้ครับ คัดไส้เลย บอกหลาย นี่ครับ ล้มของเก่าเลยพี่น้อง ก็ได้การเนี่ย คนย่อยคนย่อย เอาไปรุ่นหลังต่อไป ครับผม ไปครับไปเบิ่งข้างหน้าครับพี่น้องพันต้อมว่ายิ่งกบถือครับ กบใหญ่อยู่บ่พันต้อม ครับพันต้อมตัวไข่ครับ ครับนักล่าน้ำแกงครับ โอ้ยได้การครับพี่น้อง ไป นี่ครับ สุดยอดสุดยอดหมันเติบหมันเติบ นี่ครับ ได้การได้การครับพี่น้อง
กลับมาเด้อแก่ลูกดอก
ครับผม ครับนี่หาอยู่หากินวิถีอีสานมันนอกเขาครับผมผู้กบตัวใหญ่ครับพี่น้อง
นั่นตัวนี้
ฮะ ยิงหรือเปล่า
บ่
ไปยัง
บ่
พันตอบมายังอยู่ตัวนึงครับ
ร้อยสาม
นี่ครับนี่ครับ
โดดไปตรงไหนบ้างตื่นถอย
เดการเดการ ครับฝนตกแล้วครับคนสีแจ้งแล้วพี่น้อง ฝนมันตก
กำเอาแม่เขาเอาออกดิ
เออเอาออกเลยมันตกออกดอกอยู่ในถุงแยง ครับ
ออกกันเนาะ <laughs> ไม่ได้ขา
เอาโอเคครับนี่ครับพี่น้อง ครับเดี๋ยวรุ่นกันต่อครับพี่น้อง ครับ โอ้มันครับมันแต่ว่าเสียบเบ็ดใส่เดือนจะอยู่ในหน้ามัน ง่ายเบ็ดมากน้ำแกงกันครับพี่น้อง
ไป
ได้กบได้ปลาน้ำครับผมก็หาอยู่หากินวิธีสารบ้านนอกเขาคือเขา ครับโอ้ยหมัน
มันก็สิโดดก่อนมันตื่นถอยเลย
อันนี้ก็
มันโดดก่อนทั้งเดียวตัวนึง
บ่ ไล่ขึ้นบ่
มันกา
เอาเฝ้าดึงดู ฝนตกครับพี่น้องฝนตก เอาดึงเลย
หมุนบ่หาหมุนดึงบ่
คุ้มเอาอยู่ครับคุ้มเอากบออกจากได
มันสอดนั่งอยู่ซื่อ
เปิดยิ่งหนูครับพี่น้อง เปิดยิ่งปลาบ่เอาใส่อยู่นี่ครับผม
แม่น
รายการ ครับ เรียบร้อยครับเดี๋ยวเบิ่งกบที่ว่า พันป้อมพ่อครับอีกตัวหนึ่ง
เอาลูกดอกไว้ใส่วะ
โอ้เบ็ดขาดเลยพี่น้องปลากินเบ็ดขาดเลยครับเสียดายครับ ครับสวัสดีครับผมพี่น้องคลิปนี้ก็จบลงไปครับคลิปที่ว่าง่ายเบ็ดขึ้นมานำแจงก็ได้ผลลัพธ์ครับ ก็เป็นปลาคอครับปลาคอตัวเท้า2ตัวเนาะครับพี่น้องแล้วก็กบพันป้อมยิงได้ตัวหนึ่งนี่ครับได้เงี้ยเขียนเท่ากับเงี้ยร้อยเนาะพี่น้อง ตอนนี้ฝนกำลังตกครับมันสีแจ้งแล้วมันตกประจำเลยแหละฝนครับนี่ ครับปลาคอครับ แล้วก็ได้เขียดมาจากพันหมดมาครับจับเขียดมาให้ ครับคลิปหน้าจะเป็นคลิปลอยหลังครับคลิปใส่เบ็ดนำแจงลอยหลังนำแจงมันขึ้นครับพี่น้องหาอยู่หากินแบบวิธีสารบ้านนอกเขาคือเราครับผู้ใดมาเบิ่งคลิปนี้ขอให้มีความสุขความเจริญครับขอให้ลำลำรวยขึ้นไปครับก็ฝากไว้คลิปนี้ครับโอกาสหน้ายังพอไม่คลิปหน้าครับนี่ครับเป็นคลิป ไต่เขียนแบบพันหมดไต่เขียนมาให้แล้วครับประมาณ100ตัวครับพี่น้องนี่ในนี่ก็มีอีกในกระบอกนี่ก็มีอีกครับอีกประมาณ50-60ตัวครับเดี๋ยวไปใส่เบ็ดน้ำแกงกันครับเนี่ยเขียดลอยหลังครับจะพอไหมครับพี่นะพี่น้องครับผมไปครับผม